อ๋อตรงนี้แหละครับ ท่านผู้ชมนี่เป็นคำยืนยันจากเจ้าของบ้านแล้วนะ ดีถูกบ่อยด้วยนะครับ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมท่านมาอยู่ที่ ถนนเส้นหนึ่งนะครับเป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับก็ เป็นต้นตะเคียนที่ทางบ้านของพี่เขาเนี่ยเก็บต้นตะเคียนนี้ไว้เขาบอกว่ามานานหลายปีแล้วนะครับก็เอาขึ้นมาอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็มาถามรุ่นนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็มีการบูชาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เราก็เลยพาท่านผู้ชมท่านแวะมาขอโชคขอลาภก็หวังว่าจะทำให้ท่านผู้ชมท่านได้รับโชคในรอบต่อไปเนาะ อีกแค่วันเดียวท่านผู้ชมนะวันนี้พรุ่งนี้ก็15เป็นโค้งสุดท้ายเนาะเราก็เอามาส่งให้ท่านผู้ชมก่อนนะก่อนที่จะได้รับโชคในรอบต่อไปนะเลขนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเหมือนกันนะไม่ได้เลขที่มโนนะท่านผู้ชมเนาะเลขที่เราเห็นจริงๆนะครับที่เราส่องให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั่วๆกันอีกทีนึงว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวหาไปพร้อมๆกันนะครับว่าเลขจะเป็นอย่างไรเนาะแล้วก็มาติดตามรับชมคลิป VO นี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับเรา พามาขอโชคที่เล่นพันท้ายนรสิงห์นะครับเป็นอยู่ก็เขาเรียกหมู่บ้านอะไรไม่รู้อะพี่เขาไม่อยู่ละ ก็หวังว่าจะ เป็นคลิปดีๆเนาะอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะครับ ไปดูกันครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันครับไป ท่านผู้ชมทุกท่านมา ขอเลขนะครับขอหวยที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะที่ทางที่หมู่บ้านเนี่ยเขาทำไว้นะครับที่บ้านเขาเองเนาะเขาทำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้จะมีเลขอะไรให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคนะครับมาดูกันท่านผู้ชมนะ มาขอกับทางท่านผู้ชมทุกท่าน พาส่องเลขนะตอนนี้ก็ขอกับเจ้าของบ้านเขานะครับเขาก็บอกว่าเข้ามาถ่ายได้นะฮะก็เลยมาถ่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมก็แค่มาขอเลขนี่แหละนะครับมาขอหวยกันนะครับ มาขอหวย นี่ท่านผู้ชมนี่จะพาส่องตัวนี้นี่เห็นไหมนี่ เห็นตัวนี้ไหม เลข5ป่ะ
จะไปดูนี่
ฮะ
แต่ต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ต้นใหญ่ดิ นี่ท่านผู้ชมนะก็จะเป็นต้นไม้ที่ทางนี่ไม่รู้เขาเจอที่ไหน
ไม่มีคนถามแล้วคนถามไม่อยู่แล้ว
พี่สะจริงๆก็น่าจะมีคนเข้ามาไหว้เหมือนกันนะพอสมควรเหมือนกันเพราะเนี่ย
เหรียญมีอะไร
มีตังอยู่วางอยู่ที่นี่ด้วยนะ นี่นะครับ ก็มีชุดไทยให้อยู่นะเนี่ย 2-3 ชุดเนาะ
รู้ว่าทำไมเขาปลูกตอนเนี้ย ตอนที่เขาทำบุญบ้านเขาจะมาปลูกต้นตะเคียน
อ๋ออันนี้ต้นตะเคียนเหรอหนู ใช่ไหม
ตะเคียน
หนูได้อันนี้ได้มาจากที่ไหนอะลูก
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อ๋อหนูก็ไม่รู้ ต้องถามแม่เขาแล้วมั้ง ท่านผู้ชมรู้สึกว่า คือเป็นต้นน่าเหมือนเป็นต้นเดียวกันไหม
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
เนาะดูสูงยังสมบูรณ์อยู่เนาะ ออง ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นอยู่ในเขตพันท้ายนรสิงห์นะครับ
ด้านล่างเหมือนโดนไฟไหม้ปะ
ด้านล่างอ่ะเหมือนโดนไฟ เราพามาขอหวยนะครับ หนูเคยเห็นฝันเห็นไหม เคยเห็นไหม
เคยค่ะ
เคยเห็นเจ้าแม่ป่ะ เคยด้วยโอ้ย
เคยด้วย
ได้เลขปะลูก
น้องเคยเห็นด้วยท่านผู้ชม
ขอเลขได้เลขไหม
หนูเห็นเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
สวยไหมเจ้าแม่สวยไหม
เจ้าแม่เป็นยังไง
เจ้าแม่สวย
เจ้าแม่สวยด้วยนะครับนี่นะน้องนี่บอกน้องบอกเห็นนะครับ
มันมาจากในคลองไม่รู้กี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อมานานแล้ว
อ๋อลอยมาเอง
อ๋อ มาอยู่ในคลองนี้แหละ นี่ถ้าเราจะลงแป้งเขาจะว่าเราไหม
ได้เดี๋ยวก็เป็นจุดๆเนี่ยอยากจะลงก็ลง
มันจะลงแป้งขอหวยอะเนาะ ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่เราจะพยายามหาเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะนี่นะตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ เขาบางคนน่ะเขาจะหาหวยจากต้นไม้แบบนี้ด้วยนะเพราะเหมือนกับใบมันอ่ะจะเป็นเลขอันเนี้ยเนี่ย ใบมันจะเป็นเลขนะแบบต้นนี้ท่านผู้ชมมันจะมีรอยยับยับอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆ เป็นคล้ายๆเลขอยู่เหมือนกันเนาะเนี่ยเห็นไหมด้านบนเนี่ยเนี่ยจะซูมให้ดู อ๋อ เห็นไหม มันมีเลขอยู่นะท่านผู้ชมนะจะบนอยู่บนนี้นะ ก็นี่ตัวชัดเลยดิ ท่านผู้ชมนี้อองบอกว่าเห็นเลขละไปดูกัน
จะเอาแป้งลงไม่เอาลง
แป้งอยู่ในรถอะ เปิดเอาหน่อยดิ เปิดมาให้หน่อย ได้มั้ง
ได้เขาไม่ว่า
ไหน
อันนี้พี่เห็นเลขอะไร แถวนี้มีเลขอยู่ แต่มันเลข5 เลยนี่
พอขึ้นมานานแล้วไง
แต่มันเลข4เลยนี่
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็นเหรอ
เออ
ไม่เห็น
เอ็ดลองไปถามน้องดิว่าบอกแม่ดิขอลงแป้งได้ปะ นั่นแม่เขายืนอยู่นั่น ฮะ
มันเหมือนไฟไหม้หรือว่าฟ้าผ่า
เหรอ
ถ้าไฟไหม้ใครเขาจะเผาทำไมต้นตะเคียนน่ะ มันน่าเป็นรอยฟ้าผ่า เห็นไหมรูดำๆอ่ะ
เออฟ้าไม่ใช่ฟ้าผ่าหรอกน่าจะเป็นไฟไหม้มากกว่า
เขาจะเผาทิ้งทำไมต้นตะเคียนนะ
ไม่ก็มันโดนไฟป่าพวกอะไรแบบนี้ไง
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ลอยน้ำมา
ถ้าไหม้มันจะไม่ไหม้ มันจะไม่ได้ไหม้โดนโคนได้ยังไงในเมื่อตรงต้นมันยังไม่ไหม้เลย
เนี่ยไหม้อันนี้แล้วก็ไหม้ตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหม
มันคนละต้นกันหรือเปล่าวะ พี่ ลงแป้งได้ไหม ลงแป้งได้ไหม ขอหวยอะลงแป้งได้ไหมได้ โอเคครับฮะ หน้ารถ เดี๋ยวเราจะลงแป้งให้กับท่านผู้ชมดูนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะดูนะครับเราก็ยังไม่เห็นหรอกตอนนี้ท่านผู้ชมก็คลับคล้ายคลับคาเฉยๆว่าจะเหมือนจะมีเลขเนาะ ลองขอดูนะครับเพราะว่า เป็นส่วนหนึ่งการหาเลขของพวกเราลองดูนะครับ คือ อาจจะเป็นชิ้นนี้อันชิ้นนี้ก็เหมือนนะเหมือนมีเลขเหมือนกันนะตรงนี้ นี่ ตรงนี้เหมือนมีเลขอยู่ อาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันติดกับถนนเลยนะครับตรงนี้เป็นที่พี่ทางบ้านเนี่ยเขาเอาศาลของเจ้าแม่ตะเคียนไว้ตรงนี้เลยนะ เราจริงๆเนี่ยเราผ่านมาตรงนี้ค่อนข้างบ่อยแต่เราไม่กล้าเข้ามาถามนะ จ <laughs> ริงๆเราวิ่งผ่านไปข้างในนะครับไปบ้านเป็นอะไรโครงการบ้านโคกอะไรข้างในเนี่ยท่านผู้ชมแต่เราเห็นอยู่ตรงนี้ แต่เราก็ไม่ได้ขอสักที ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยติดตามรับชมด้วยนะเดี๋ยวอองกับเมย์จะเป็นคนหาเลขเนาะไม่รู้เมย์หาเปล่า <laughs> เดี๋ยวพาไปดูก่อน
เอาไม่เอาไม่ลงแป้ง
เป็นไง
เอาเห็นแล้ว
หุย ต้นไม้นี่มีดอกไม้มีเลขเหรอนี่ ท่านผู้ชม เห็นไหม8 9หรือ4ไม่รู้ สาธุ เราต้องหาที่เรียบๆหน่อยเนาะ เรียบแบบนี้ อันนี้เราจะหาเลขกันนะท่านผู้ชมนะเผื่อจะ ได้โชคนะครับ เพื่อมัน เป็นที่ มันไม่เรียบอ่ะเนาะมันก็หาลำบากใช่ไหมท่านผู้ชมมันต้องหาที่เรียบๆหน่อย นะครับ มันมองหาที่เรียบๆก่อนนะ คือต้นไม้นี้เราไม่แน่ใจว่า อาจจะแช่น้ำนานนะท่านผู้ชมเราก็มีลักษณะการผุมาเนาะ
น้ำไว้มันถึงจะไม่
แล้วทีนี้เราก็หาที่จุดเรียบๆหน่อยนะ มีเลขอะไรไหมบอกพี่หน่อย <laughs> บอกพี่หน่อยได้ไหม เออแก้มยุ้ยเลย บอกพี่หน่อยได้ไหมมีตรงไหนมีเลขบ้าง หาตรงไหนดีอะ
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
หนูชอบไปเล่นตรงหัวตะเคียนตรงนั้น
ไหนอ่ะนี้เหรอ
ใช่หนูชอบไปเล่นตรงนั้น ไม่เห็นเหมือนกัน
ตรงไหนหนูชอบเล่นตรงนี้เหรอ มันไม่เรียบอ่ะดิ ยังไม่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะยังเป็นลักษณะแบบว่า เราหาที่เรียบๆไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอาจจะ ดูตาม ร่องรอยอื่นๆหรือเปล่า เป็นไงอองเห็นไหม
ไม่เห็น
เดี๋ยวดูด้านหัวนี่ มาดูตรงโคนเหมือนเดิมดีกว่ามั้ง โอ้นี่เป็นไรเราโดนทับเนี่ยดูดิ
เมื่อกี้เราเห็นด้วยโดนทำมันเลขสี่อยู่
เหรอ
เมื่อฝั่งนี้ เห็นไหม นี่แหละมองฝั่งนี้มันเลขสี่อยู่แล้วพี่
ว่ายอ่ะ อ๋อ
มัน64เห็นป่ะมานี่นี่นี่พี่
ฮะ
นี่64เห็นป่ะนี่นี่นี่ดูนั่นเลขนี่นี่ป่ะ
เออใช่
64เห็นป่ะ
แต่นั้นเห็นไหม
เห็น64เห็นป่ะ
เออ64 84ได้นะ64ก็ได้ เออมองเห็นเลยแต่ไม่รู้
เอานี่64
คนดูจะเห็นหรือเปล่า
อืม
ท่านผู้ชมเรากำลังหาให้เนาะ เนี่ยอองลองมาส่องตรงนี้เลยเองเห็นตรงนี้ไหมเลขอะไร
เอ้ยนี่เรียกอะไรพี่หรือมาที่
เลขอะไร
เหมือน56เหรอ
ก็ซูมไม่ได้เหรอ
75เหรอ756เหรอ
ไม่เห็นนะอองเห็นนะพี่ไม่เห็น ตัวไหนพูดมาเลย
แต่เห็นแค่64อ่ะ
ฮะ
เหรอ เห็นแค่ 64เออ64พี่
เห็น 6เหรอ
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่เห็นเลขอะไรเลยนะเพราะว่า มันเวลากลางคืนอะเนาะมันจะเป็นแบบไอ้กลางวันจะเป็นแบบนี้แหละ เนาะ ตอนนี้เราก็พยายามลงแป้งหลายๆจุดนะท่านผู้ชมนะลงแป้งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะพยายามหาไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะจนกว่าจะได้เลขที่ต้องการและถูกใจนะท่านผู้ชมนะก็จะมีอยู่เดี๋ยวเราจะไปส่องเลขไปพร้อมๆกันเนาะไปติดตามรับชมไปท่านผู้ชมมา คือมันเป็นช่วงเวลากลางวันนะท่านผู้ชมเนาะมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะแต่ถ้ามันเป็นกลางคืนมันก็โอเคอยู่นะ มันก็น่าจะเห็นได้เห็นเลขอยู่นะจะเป็นกลางวันท่านผู้ชมมันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เนาะ โอเคท่านผู้ชมผมจะพยายามส่องให้ท่านผู้ชมแล้วก็พูดคุยของกับเจ้าของบ้านไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ประวัติเนาะ โอเคท่านผู้ชมไป เมนี่ได้แล้ว
ไหนอะ
นี่ไง
อืม
963เลย
อืม
เห็นไหม
อืม
นี่
เออ963
เห็นปะ
96นี่เลขเดียวกับที่วัดโน้นเลย
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ดินี่
85
85เนาะ
85นี่ไง
ไหน
8558นะ
เม
แล้วก็ 963แคปไปดิ
ไปดิ เมวนไปดิ วนเข้าไปในรูนี่ดินี่ลอดไป
ไม่ เราไม่เอา
ก็เดินอ้อม ท่านผู้ชมนี่นะจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ เดี๋ยวให้เม เป็นคนชี้ให้ดูนะ963ก่อนอองไอเม นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม963เห็นไหม
เฮ้ยพอมาตรงนี้หายไปอ่ะ
ไม่หายตรงนั้นไงอุ้ย
96ทั้ง3ใช่ปะ
นั่นตัวนั้นเราจะ9ยาวๆอ่ะ
963
ใช่ใช่963
ต้องดูในอันเนี้ยจะชัดมากเลย
ชัดใช่ไหม
ใช่
แต่ในนี้ก็เหมือนกันนะ963ไม่รู้3หรือ7ด้วยซ้ำไป
อันเนี้ย3ชัดนะ
ตรงนี้เหมือนตรงเนี้ยเหมือน85 8 8 8 2หรือเปล่า
963
5582ป่ะ
แล้วก็
ตรงนี้มี82อยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมตรงนั้นนะที่เราเห็นเป็นนะฮะเนี่ยเป็น963นะตรงปลายนิ้วตรงที่เมย์นั่งอยู่ตรงนั้นนะเมย์เอาโทรศัพท์หลบ ตรงนั้นเลยท่านผู้ชมนะ963นะ คิดว่าเป็น963นะเมย์ชี้9นะ9อันนี้6นะครับแล้วก็ตรงนี้3แล้วตรงด้านล่างนี้นี่ตรงนี้ที่มี85เนี่ย มันมีเลข2อยู่ตัวหนึ่งด้วย
อื
หรือจะเป็น 68
แต่ถ้า 85มองตรงนี้ไม่ชัดต้องไปมองในกล้อง
นั่นแหละท่านผู้ชมชัดมากนะประมาณเนี้ยได้ละ เนาะ ได้เลขตามนี้แหละ ผมว่าชัดแล้วนะ ในกล้องเนี่ยเห็นมี2จุดนะครับก็เป็น963นะครับกับ85 963กับ85ชัดมาก ท่านผู้ชมนะเราก็สรุปเลขให้ตามนี้แล้วกันเนาะเลขที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเลขตัวนี้963นะครับเห็นไหมเห็นที่มือเนาะ963นะครับแล้วก็มี ตรงนี้มันจะมีอยู่ประมาณตรงแถวนี้นะ85นะท่านผู้ชมเนาะ85กับ285หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจอยู่ตรงประมาณนี้85ก็มีโอกาสนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เป็น9 9 3 6 3 9 6ได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับได้เลขตามนี้แหละที่เราเห็นเนาะก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมท่านด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับคนส่องเลขเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอมาจนจบเนาะไงฝากกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ ผมเอาไปถ่ายลงไป YouTube ครับ ถ่ายเพจหวย มีข้างในเหรอ?